สวัสดีครับ DIY Channel ครับ เอาบ้านมาฝากครับ บ้านเรือนไทยไม้สักทองครับ นี่ฮะของไพรัตทรงไทยครับ นะฮะบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน ทรงจั่วแบบประยุกต์เขาเรียกว่าเรือนไทยนะครับ เสา ก็ไม้สักทองครับ เสาบนเสาล่างไม้สักทอง ตัวเรือนบ้านนะครับ ไม้สักทองหมดเลย ฝาบังใบนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือ ซุ้มบันไดทางขึ้นนะครับ แบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ วนด้านซ้ายนะครับ บันไดความกว้าง 1 เมตร 50นะ1เมตร50ครับ นะบันไดทางขึ้นนะ1เมตร50ครับ หลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับ นี่นะฮะ มีมุกยื่นด้วยเหลี่ยมบ้านด้วยนะครับ นี่ฮะฝาบังใบมีหยดน้ำล้อมรอบหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับ เสานี่ที่เห็นคือเสาไม้สักทองนะครับ มีทั้งหมด 16 เสานะครับ นะฮะ4 4 4 32 แล้วก็มีเสาซุ้มอีก 2 อีก 4 ครับ 16 เสานะครับ นี่ลักษณะของบ้านนะฮะ หากใครชื่นชอบบ้านไม้สักทองนะครับ ผมแนะนำเจ้านี้เลยครับนะฮะเสคู่นะครับ นี่คือเสคู่ นะครับ อาจจะมีมุมมืดบางมุมมืดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินไปหลังบ้านนิดหนึ่ง นะครับ นี่ครับ นะฮะบ้านหลังนี้ครับ มี ระเบียงหน้าระเบียงหลัง นะครับ มีซุ้มบันไดแล้วก็มี ห้องรับแขกนะฮะมีห้องน้ำมีห้องนอนด้วย2ห้องครับ นี่ฮะท่านผู้ชมถือว่าหลังใหญ่นะครับ พื้นที่บ้านก็ 61.5 ตารางเมตร นะครับ นี่มาด้านหลังบ้านนะฮะตอนนี้ผมมาหลังบ้านแล้ว นี่ฮะด้านหลังครับ สวยงามครับ โอเคนะครับ ครับนี่คือด้านหลังของตัวบ้านนะครับ นี่ตรงนี้ห้องน้ำนะครับ นี่มีบานกระปิดเปิดอยู่ด้วยนะครับ ห้องน้ำ6 ตารางเมตรนะครับ เสากลมเสาธรรมชาติเลยไม้สักทองครับ เสใช้เสหนานะครับ เสหนา นิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่ง8ก็8เสใหญ่เลยครับท่านผู้ชม นะเต็มเลยครับ ส่วนบ้านก็ นะฮะเป็นบ้าน เรือนไม้สักทองทั้งหลังนะครับ หากใครสนใจบ้านนะครับหลังนี้เลย นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมนี่ฮะนี่โครงการนะครับ ร้านไพรัตทรงไทยครับ อยู่ติดถนนสายเอเชียนะครับ อำเภอบางปะหัน อันนี้ทางขึ้นนะครับ5ขั้นบันไดและวนด้านซ้ายนะครับ นี่ไม้สักทองลายสวยนะครับ นี่กระดาษไม่ได้เช็ดถูเลยนะฮะ พอดีรถข้างๆโครงการรถสิบล้อวิ่งไงฝุ่นมันทุกดินฝุ่นขึ้นนิดหน่อยไหมฝุ่นขึ้น จะมี ฝุ่นมาจับอันนี้นี่กระดาษว่าฝุ่นมาจับนิดหน่อยเพราะว่ารถวิ่งนะท่านผู้ชมเห็นไหมรถวิ่งอยู่ นะครับ ฝุ่นอาจจะขึ้นมานิดหน่อยผมก็ไม่ได้เปิดปัดกวาดอะไรเลยนะลายยังไม้ยังสวยเลย นะครับโอเคครับนี่คือ บันไดซุ้มบันไดแล้วก็วนซ้ายไปอีก5ขั้นนะครับเจอระเบียงมีม้านั่ง1ตัวนะ แล้วก็ พื้นที่ก็ใช้สอยก็6ตารางเมตร มีห้องนอนด้วยอยู่ตรงนี้นะครับมีบานประตูอยู่ นะครับบรรยากาศอีกทีครับวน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 ให้ดูฮะ นี่มานั่งครับผมฝ้าเพดานนะฮะนี่ฝ้าเพดาน ที่เห็นคือไม้สักทองนะครับ นี่ฮะเปิดประตูเข้าไปข้างในเลย ห้องนอนที่1ครับห้องนี้กว้างขวางครับ4เมตรนะครับคูณ3เมตร นี่4เมตรคูณ3เมตรนะครับ บรรยากาศของห้องครับ นี่ฮะบรรยากาศของห้องนะฮะนี่พื้นไม้สักนะครับฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะฮะ ฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมก็เป็นไม้สักหมดเลยทุกอย่างไม้สักครับท่านผู้ชม นะฮะไม้สักหมดเลย ไม้สักนี่โอ้โหลายไม้นี่สวยไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชม นะครับส่วนราคาดูใต้คลิปนะครับนี่มาดูห้องรับแขกเขาออกครับ ออกจากห้องนอนมาห้องรับแขกแล้วนะฮะ3คูณ5 15ตารางเมตรนะครับห้องรับแขกนะครับ นี่นะฮะฝ้าเพดานแนวเรียบนะฮะตรงห้องรับแขกนะครับวางโซฟาวางตู้เย็นวางอะไรได้หมดเลย นี่ห้องนอน เดินออกจากห้องรับแขกเข้าห้องนอนที่2เลยครับเนี่ยนะฮะ นี่ฮะห้องนอนที่2ครับ3คูณเมตร10คูณ3เมตรนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้อง ถัดไปครับห้องรับแขกดูแล้วห้องนอน2ห้องดูแล้วนี่ห้องทำเป็นห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ นี่ท่านผู้ชม นี่ฮะ อาจจะมีฝ้าขาวๆเข้ามาครับยาม5-6 โมงเย็น5 โมงเย็น นะครับบรรยากาศครับ ตรงนี้ก็จะมีบานประตูอีก1บานนะครับเปิดไประเบียงหลังนะครับ นี่เปิดไประเบียงหลังนะครับ นะไม้สักนะครับที่เห็นไม้สักทอง นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ นี่บรรยากาศของบ้านนะครับนี่หลังคาหยดน้ำ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยว DIY Channel กิติจะสรุปให้ฟังครับบ้านหลังนี้นะครับ 61.5 ตารางเมตร 61.5 ตารางเมตรกว้าง3กว้าง6ลึก 9ครับกว้าง6ลึก9ครับ แล้วก็มีพื้นที่ซุ้มบันไดอีก3คูณ2นะครับ รวมแล้ว61ตารางเมตรนะครับ มี 61.5 นะครับ มีซุ้มบันไดแล้วก็มีระเบียง2ระเบียงหน้าหลัง แล้วก็มี ห้องรับแขก1ห้องนอน2และห้องน้ำอีก1ครับท่านผู้ชม กดติดตามให้ DIY Channel ด้วย วันนี้ชี้เป้าซื้อบ้านอีกหลังนะครับ ถือว่าสวยหลังนี้นะครับ ส่วนราคาดูใต้คลิปนะครับ และต่อรองนะบอกว่าดูมาจากกิตินะครับ เดี๋ยวเจ้าของโครงการลดให้เป็นแสนเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับลดเยอะครับนะ ลูกค้าอยากได้ต่อรองมาเลยครับ ต่อรองมาเลย วันนี้ต้องลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ